เปิดกล่องของขวัญได้เลยครับ ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไรไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานขนาไหนไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไปเราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไปและคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหนไม่เคยไม่เคยจะเลย